เรื่องของการเงินเขาบอกว่าให้รอคอยก่อน ประมาณบอกแล้วอาทิตย์สุดท้ายของเดือนธันวาถึงจะมีข่าวดีอะไรมาให้ โหเดี๋ยวก็ลูกอยากได้นั่นอยากได้นี่อะตังค์หมดพอดีทุกอย่างหนักกับตัวเองไปหมดเนี่ยอาจารย์เชื่อเชื่อจริงๆไม่ได้แบบว่าปลอบใจนะเชื่อว่าสิ้นปีก็คือก่อนอาทิตย์สุดท้ายถึงก่อนจะหมดเดือนธันวาเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าหลาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วในเดือนธันวาหลังจากห่างหายไปหนึ่งเดือนเงาไหม ไม่มีดวงไม่มีเดือนดวงเดือนพฤศจิกาให้ดูเลยอาจารย์บวงสรวงบ้านนะเลยไม่ว่าง วันจันทร์ได้สำรับที่สี่ วันจันทร์มารีวิวชีวิตให้ดูหน่อยซิว่าเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะเดือนสุดท้ายแล้วก็ขอให้อะไรอะไรไม่ดีก็กลับเป็นเป็นดีแล้วกันเนาะ เหมือนเดิมนะการอ่านแบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษนะ ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
A few moments later.
ทำไมได้ไพ่ The Moon ทุกวันเลยเนี่ยอ่านมาสี่วัน The Moon ความกังวลความเครียดเนี่ยขึ้นทุกวันทุกวันเลย Judgment อีกแล้ว <laughs> เออแต่มันก็น่าจะดีนะ อ่ะเขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยให้ระงับกิเลสหน่อยนะจ๊ะ อะไรอะไรก็อยากได้ไปหมดอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าให้ใจเย็นๆก่อนอะไรอะไรที่ที่คาดหวังที่รอคอยไว้เขาว่าสิ้นปีจะสมหวังเออสิ่งใดที่ตั้งใจจะทำสิ่งใดที่ขอพรมานานยังไม่สำเร็จหรือสิ่งใดที่เราคาดหวังว่าจะได้ทำไมยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาว่าอย่าคาดหวังอะไรปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นเออแต่ว่ามันอาจารย์เชื่อว่ามันไปในทางที่ดีละกันเขาบอกว่าเนี่ยอะไรที่เราแบบเหมือนเราคิดไว้หลายอย่างมากเลยว่าเราอยากได้อะไรบ้างเราอยากทำอะไรบ้างแต่ว่ามันยังไม่สมหวังสักทีพอมันไม่สมหวังสักทีเราก็เครียดไงเออเขาบอกว่าให้รอก่อนรอมาได้ตั้งนานแล้วว่าอีกแค่นิดเดียวเองเนี่ยสิ้นปีอาจารย์เชื่อว่ามันจะกลับร้ายกลายไปเป็นดีสิ่งที่มันควรจะเป็นของเรามันก็จะได้เป็นของเราสิ่งอะไรที่เรากังวลอยู่มันก็จะกลับไปเป็นดีขอให้มั่นใจตัวเองเขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์ชอบไม่มั่นใจตัวเองคิดจะทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีตัดสินใจไปแล้วก็กลัวว่าทำกลัวทำไม่ดีจังเลยฉันได้งานนี้ฉันจะทำได้ไหมท่านจะขายอันนี้ฉันจะขายได้หรอใครจะมาซื้อฉันอะไรแบบนี้ไม่เอาดิลืมอะไรพวกนี้ไปให้หมดเลยถ้าเราตัดสินใจแล้วเรามั่นใจแล้วเรามีฝีมือ เราดูทุกอย่างดีหมดแล้วอะไรเงี้ยเราเราลุยเลยเราไม่ต้องกลัวอะไรเนี่ยใครที่คิดจะทำงานที่เป็นอาชีพอ่ะใครอยากจะไปเรียนตัดผมใครอยากจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยอาจารย์เชื่อว่ามันจะไปได้ดีใครเรียนใครคิดจะเปิดร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เชื่อว่าจากที่แบบเฮ้ยไม่มีที่ไม่มีทางไม่มีทำเลเขาบอกว่าอยู่ดีๆมันก็จะมีที่มีทางมีทำเลให้เราเองเงี้ยหรือเราไม่รู้ว่าจะหาคนมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมันจะเข้าทางเราเองเงี้ยแต่ก่อนอื่นก็คือเราอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลก่อนเงี้ยอ่าอีกเรื่องนึงใครที่คิดจะมีลูกก็จะอาจจะมีลูกอาจจะท้องก็ได้นะเนี่ยเราก็ลองดูให้ดีนับวันไข่ตกอะไรเลยถ้าใครอยากจะมีลูกนะคะว่าจะดีสิ่งที่ทุกข์มีเยอะมากคนเกิดวันจันทร์บอกแล้วว่าความรับผิดชอบแล้วกันบางคนต้องดูแลครอบครัวบางคนต้องดูแลคนในบ้านคนในบ้านมีคนมีปัญหาไม่ไม่สบายอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้ท้อเหมือนกันเนาะบางคนเป็นเสาหลักของบ้านในคนเกิดวันจันทร์แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันหนักกับตัวเองไปหมดเนี่ยอาจารย์เชื่อเชื่อจริงๆไม่ได้แบบว่าปลอบใจนะเชื่อว่าสิ้นปีก็คือก่อนอาทิตย์สุดท้ายถึงก่อนจะหมดเดือนธันวาเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นเอออะไรที่มันควรจะเป็นของเราบอกแล้วว่ามันจะได้แต่ว่าอย่าหมดศรัทธาแบบ เราอย่าเพิ่งหมดศรัทธากับทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่าเพิ่งท้อกับทุกสิ่งทุกอย่างบางคนแบบ โอ้ชีวิตฉันจะหมดปีแล้วยังไม่มีอะไรสำเร็จสักอย่างเฮ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้นดิเราก็คิดว่าคิดแบบมีความสุขในเรื่องเล็กๆอ่ะเออแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆดูซีรีส์ก็มีความสุขกินข้าววันนี้มีข้าวกินก็มีความสุขอะไรแบบเนี้ยเราพยายามอย่าไปอย่าไปยึดติดกับอะไรแล้วเครียดใครที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนงานนะตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นทางเลยหรือว่าเฮ้ยทำงานที่เดิมมานานแล้วตำแหน่งอย่างเราเลยไปหางานใหม่ได้หรอนู่นนี่นั่นบอกแล้วว่าต้องมั่นใจตัวเองบางคนสามารถเปลี่ยนสายงานได้เลยนะหมายความว่าตอนแรกเราทำฝ่ายบุคคลอยู่เราอาจจะอยากไปเป็นเซลล์แต่เราไม่รู้จะเป็นเซลล์ได้หรออะไรเงี้ยได้นะลองสมัครงานดูในคนละตำแหน่งหรือว่าคนละแบบกับที่เคยทำอาจารย์เชื่อว่าเนี่ยจะมีคนที่จะได้งานในสิ่งที่ไม่ได้คิดว่าจะได้อะเออหรือว่าการแข่งขันมันสูงมากเลยฉันจะได้หรอไม่ไม่สมัครดีกว่าไม่ลองมันจะรู้หรออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะอะไรอะไรที่เราคิดว่าไม่ได้อาจารย์เชื่อว่ามันจะได้อะเออก็ลองไปแข่งกับคนอื่นดูหรือจะประมูลงานกับคนอื่นมีแต่บริษัทใหญ่ๆบริษัทฉันเล็กๆมันจะได้หรออะไรเงี้ยลองดูมันอาจจะได้ก็ได้เออเพราะเห็นว่าบอกแล้วว่าอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังมันมักจะได้เชื่อว่าจะเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนนึงของคนเกิดวันจันทร์มันอาจจะไม่ได้ดีทั้งหมดเพราะว่ามันมีดีกับไม่ดีปนกันที่เห็นน่ะแต่เชื่อว่ามันจะมีเรื่องใหญ่ๆให้ให้เราแฮปปี้ให้เราใจฟูอ่ะเออเช่น ใครอยากได้งานใหญ่ก็อาจจะได้ใครอาจจะอยากเนี่ยซื้อบ้านเปลี่ยนบ้านอะไรแบบนี้ก็อาจจะได้ก็ได้หรือใครอยากจะเปลี่ยนรถก็อาจจะได้ก็ได้อะไรเงี้ยเออบอกแล้วว่าให้มองในแง่บวกไว้ก่อนหรือว่าลูกใครที่มีปัญหาอยู่ดีๆเดือนนี้เขาดีเฉยเลยอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้อีกหรือว่าลูกสอบติดลูกมีข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารอะไรอย่างเงี้ยลูกเรียนหนังสือจบหรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นสิ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราแฮปปี้มีความสุขได้แต่ก่อนอื่นคือเราต้องเลิกเครียดก่อนเออเนี่ยเรื่องของการงานมีโอกาสเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหญ่ด้วยหมายความว่าได้อะไรในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้แต่มันกลับได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการเงินเขาบอกว่าให้รอคอยก่อนประมาณบอกแล้วอาทิตย์สุดท้ายของเดือนธันวา ถึงจะมีข่าวดีอะไรมาให้ณตอนนี้ก็คืออยู่อยู่อย่างแบบ อยู่อย่างมีความสุขเล็กๆในเรื่องที่มันมีความสุขได้ไปก่อนละกันเนาะแล้วก็ระวังใช้เงินเก่งหมดเงินไปกับอะไรป้าอาหารการกินแล้วก็หมดเงินไปกับ ของกระจุกกระจิกที่มันไม่น่าเสียตังค์เลยอะแบบปีใหม่อย่างเงี้ยไปเดินห้างไงอันนั้นเซลล์อันนี้ลดโอ้โหแม่ซื้อเรียบเลยเหมือนกันจ้ะแม่วันจันทร์เออเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าพาตัวเองไปเดินห้างก็ได้นะถ้าคิดว่าตัวเองอ่อนไหวกับคำว่าเซลล์มากขนาดนั้นก็ไม่ต้องไปห้างจ้ะโหเดี๋ยวก็ลูกอยากได้นั่นอยากได้นี่อะตังค์หมดพอดีเนี่ยเรื่องของการเงินก็รอก่อนการงานมีโอกาสเปลี่ยนเรื่องของความรักคนเกิดวันจันทร์ถือว่า happy อยู่ในบางคนแล้วกันเนี่ยบางคนก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีตัวเลือกเยอะสวยไงมีตัวเลือกเยอะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแต่ว่าเลือกให้ดีนะระวังเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเออใครที่แบบว่ามีคนเข้ามาหาตัวเองมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยเขาบอกว่าให้เลือกให้ดีเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆเออลองถ้าไม่มั่นใจถามส่วนตัวได้นะมีค่าครูนะไม่ฟรีเออแล้วก็เรื่องของสุขภาพสุขภาพนี่ระวังเรื่องของปวดหัว ความดันเรื่องของกระเพาะปัสสาวะเหรอเนี่ยกระเพาะปัสสาวะเออระวังเรื่องของกระเพาะปัสสาวะแล้วก็คนที่เคยเป็นโรคเก่าๆเขาบอกว่าระวังมันจะเป็นอีกเนาะระบบตั้งแต่เอวช่วงเอวลงไปใครที่มีโรคอะไรเกี่ยวกับช่วงเอวลงไปอาจารย์ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันเนี่ยอาจจะเป็นกระเพาะปัสสาวะหรืออะไรก็ตามแต่ตั้งแต่เอวลงไปหรือว่าเนี่ยเรื่องของขาเรื่องของอะไรอย่างนี้เนาะก็ให้ระวังให้ดีแล้วกันเดือนนี้มันอาจจะเจ็บปวดหรือเป็นอะไรขึ้นมาอีกเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรหรอกการงานการเงินความรักสุขภาพไปแล้วเนาะอ่ะดีแต่ว่ามันจะไปดีไปปลายไปปลายเดือนแล้วกันต้นต้นเดือนก็ยังทรงๆตัวแต่ก็จะมีข่าวดีอยู่จะได้อะไรในสิ่งที่แบบไม่คิดว่าจะได้ไงมันก็จะได้ไงเออแต่อย่าโลภนะไม่ใช่พอได้นี้แบบเอ้ยทำไมแบบนึกนึกว่าจะให้ของที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยไม่ได้นะ <laughs> เราต้องรู้จักพอ เอาหยิบผิดสำรับอ่ะใช้อันนี้ดูก็ได้ ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างคนโสดเดี๋ยวเขาบอกว่าคนโสดเนี่ยที่คุยกับคนมากกว่าหนึ่งคนน่ะเลือกให้ดีเออจะเอานิสัยรวยหรือว่าจะเอานิสัยหล่อหรือจะนิสัยดีอะไรเงี้ยเลือกให้ดีเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยคนโสดก็ระวังหมดตัวไปกับการแต่งตัวช้อปปิ้งเรื่องของความรักให้เลือกให้ดีมันจะมีคนที่ไม่ดีอยู่ด้วยอ่ะโอ้เนี่ย แล้วก็อีกเรื่องนึงคือระวังระวัง ระวังเรื่องเงินนิดนึงเนาะระวังของหายอ่ะเก็บของให้เป็นที่เป็นทางนะระวังของหายระวังถูกขโมยของแล้วก็ระวังซื้อของออนไลน์แล้วได้ของไม่ตรงปกส่วนคนโสดเนี่ย มันจะมีคนที่ไม่ดีเข้ามาหาเราเนาะเลือกให้ดีระวังถูกหลอกส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเขาบอกว่าให้พากันไปทำบุญหรือว่าช่วงปีใหม่ช่วงอะไรเงี้ยให้เอ่อกินข้าวด้วยกันทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากลับไปขอพรพ่อแม่อะไรอย่างงี้เนาะบางทีแบบว่าอุ้ยไม่อยากไปหาพ่อแม่เลยพ่อแม่พูดแต่เรื่องเงินทำไงได้อะเออก็ท่านก็เลี้ยงดูเรามาหรือว่ายังไงท่านก็เป็นพ่อเป็นแม่เนาะบางบางพ่อแม่บางคนก็ ลำบากจริงๆหรอมั้งเขาก็เลยพูดเรื่องเงินอะไรกับเราหน่อยอย่างเงี้ยเราก็มองผ่านๆไปก็ได้เนาะไม่มีก็ไม่ต้องให้อ่ะมีก็ค่อยให้เออก็แค่นั้นแหละแต่ก็อย่าไปคิดอะไรไม่ดีเลยเนาะแล้วก็ ระวังเรื่องการเมาแล้วขับหน่อยละกันเนาะส่วนคนที่มีคู่บอกแล้วว่าเนี่ยให้พากันไปแบบกลับบ้านขอพรผู้หลักผู้ใหญ่หรือพากันไปทำบุญเกี่ยวกับเนี่ยไปไหว้องค์พญานาคด้วยกันก็ได้หรือว่าไปทำบุญที่วัดก็ได้เนี่ยแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นแล้วก็เห็นข่าวดีเนาะใครที่รอคอยบุตรอยู่เนี่ยมีโอกาสท้องนะคนเกิดวันจันทร์อ่ะมาดูให้ว่าวันจันทร์จะไหว้อะไรเพื่อเสริมดวงนะอย่าคุยเรื่องเงินกันเยอะเกินไปเนาะกับคนที่มีคู่อ่ะบางทีรายจ่ายเยอะก็พากันเครียดอย่างเงี้ยก็พากันคุยแต่เรื่องดีๆแล้วกันเนาะอดทนไว้จะปีใหม่ละ พูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลไม่ใช่เอะอะแบบพูดถึงตะตังตีกันพอดีเนี่ยเขาบอกว่า ใครไหว้ฟ้าดินได้ให้ไหว้ฟ้าดินแล้วกันในเดือนธันวาคมอ่ะเออจุดธูปขอพรตั้งโต๊ะหน้าบ้านไหว้ฟ้าดินอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะทำให้กลับร้ายกลายไปเป็นดีหรือว่าไหว้หิ้งพระในบ้านก็ได้ไหว้ห้องพระในบ้านเนี่ยขอพรท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านของเราอะไรเงี้ยไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเห็นไหมศาลพระภูมิศาลตายายก็ขึ้นเนี่ยใครที่มีศาลพระภูมิก็อะไรที่มันแตกหักพังแล้วอย่างเงี้ยก็ไปดูซิว่า เออมันมีอะไรแตกหักพังในพระภูมิไหมปีใหม่ก็เปลี่ยนให้ท่านซะหน่อยแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระทำความสะอาดศาลพระภูมิเราแค่นั้นเองไม่ต้องทำอะไรมากเลยเนี่ยทำความสะอาดที่บ้านไม่ต้องไปไหว้ที่ไหนไกลเลยของคนเกิดวันจันทร์นะไหว้อยู่ที่บ้านขอพรที่บ้านทำทุกอย่างที่บ้านให้ดีแล้วก็อย่าลืมไหว้บิดามารดาตัวเองแล้วมันจะเป็นพรที่ดีที่สุดของเราอาจารย์เชื่อว่าจะหมดสิ้นปีจะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเนาะเชื่อว่าสิ่งอะไรที่ไม่ดีอ่ะเราก็ไม่ต้องเอาไปที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันจันทร์นะขอให้กลับร้ายกลายไปเป็นดีหนักกลายไปเป็นเบาขอให้มีแต่เรื่องดีๆมีแต่ความสุขความเจริญรอเราอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในเดือนมกราคมปีหน้าค่ะสวัสดีค่ะ